หน้าทีมงานของทางฝั่ง
ดูดูดูก็
แม็กกับเอ็มนะครับ
เออ วันนี้
มา
ผมต้องคีบอีกแล้ว
ครับ
วันนี้
อ๋อนี่แฟนพันธุ์แท้ครับคนนี้เขาคือแฟนพันธุ์แท้ครับ
ไม่ใช่แฟนมันแท้
ชายหนุ่มชายหนุ่ม
อันนี้เสียไม่มีที่ไป
อ๋อเสียไม่มีที่ไปต้องตามเก็บเลย
ไม่มีบ้านอยู่ ต้องตามกูตลอด
อ๋อเสียใน ต้อง มา ต้องมาเก็บคืน
น้ำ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 แม่งเอ้ย นี่ น้ำพี่จัน ไม่เหมือน ได้ภาพกูนี่ ได้ภาพกูพูดแต่นี่ ได้ภาพกูพูดแต่นี่ไว้ดิ
อ๋อเดี๋ยวอันนี้เป็นโค้ชเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมทีมงานกับโค้ชใจเย็นนะครับเดี๋ยวผมจบเกม
ทีมงานแม่โคราช โค้ชกูตรงไหนแน่ตรงไหน
ฮะ
กูโค้ชกูตรงไหนแน่ตรงแบบ
โอโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวผมจัดให้นะเดี๋ยวกลับไปตอนค่ำนู่นแหละ
เออยังไม่ยังไม่มันจะก่อนมันก็
อ่า โอเค ได้ได้ นี่ครับความสุดยอดของแม็กครับ งัดขึ้นมาได้ลูกนี้เอ็ม
จำอยู่ รู้ยังเยี่ยวเหนียวแสนหันมากูหาหากูดิ
นี่ครับโค้ชครับโค้ช
ผู้จัดการส่วนตัว
ผู้จัดการส่วนตัวครับ
จะได้แดกมาม่าแล้ววันนี้
ครับ จะกินมาม่าหรือว่าจะกิน อ่า
ตัวตัวตัว สถานการณ์ตกไปลองหมด
จะได้กินมาม่าหรือว่าจะกิน เอ็ม เค ครับวันนี้เอ็ม
สถานการณ์ตกไปลอง
เคซูกี้ครับแต่รายการตัวนี้ตกเป็นรองนะครับในแต้มเดียวนะครับตามหลังอยู่สามต่อหนึ่งแต้มครับห้าเมตร
นำ นำนำมาตลอดวันนี้
ครับนำมาตลอดครับแต่ว่าโดนแซง
มันแซงมันแซงมาฟัง
โดนแรงแซงทางโค้ง
เขาเสิร์ฟเบาๆมา วันละวันละ นี่แม่
ดูท่าทางครับวันนี้
เดี๋ยวแจน
เจ้ามาม่าหรือไวๆครับ
แจนมามามาช้างน้อยทองทองทองบาทด้วย
โอเคมาม่าช้างน้อยซองสองบาท เอาสักสิบซอง
นี่เมื่อคราวที่แล้วมานี่แหละแสนสาม
อ๋อคราวที่แล้วเราไปแสนสามคราวนี้เท่าไหร่นะ
ตอนนี้ยังไม่จบ
อ๋อยังไม่จบ
เพิ่งเส้นแรก
อ๋อเสร็จแล้ว มีแก้อยู่เนี่ย
อยากให้ พระอาทิตย์ลงเร็วๆจังนี้ไปก็ไม่มี จะลง อาจารย์ดูน้ำอะไรน้ำอะไร สนามอะไร
มีน้ำตกครับที่นี่ครับ
ดู ดู ดูสนามเดิมพัน
สนามนวนครครับ
สนามเดิมพัน แม็กจบแล้วเยี่ยง
จบเกมการแข่งขันครับโอ้แพ้แต้มเดียวครับน่าเสียดายเหลือเกินครับ เออไม่เป็นไรครับทำดีที่สุดแล้ว โอ้โหมีน้ำตกด้วยครับตอนนี้ น้ำตกลงมาจากบ่อนะครับ น่าเสียดายครับจบเกมการแข่งขันไป สุดยอดแล้วครับตอนนี้ครับแฟนมันแท้ครับ อันนี้เจ๊เก๋ครับ